ขอบพระคุณสำหรับบริษัท พี อาร์ เอส Enterprise ขอนแก่นจำกัด ขอบคุณเฮียตีน้องขอ ซั่วซั่วในผู้เฒ่าจริงใจนะคะหกสามจะว่าสิบปีหกเจ็ดแต่ว่าขั้นในเศร้ามากอยู่
ปาด
เออ
โดนปะเนี่ยนะ
โดนแล้วมาเรื่อยๆซองเฟซเขามาเรื่อยๆกดหัวใจเรื่อยๆสุข
เออ ครับผม
บางที การที่เราได้แอบมองคนที่เรารัก อาจจะไม่ได้ครอบครองก็ช่าง
แค่นั้น อ่า
เออ
แค่นี้
ใช่ไหมคะ ก็จะมีคนที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็คนที่รักเราในแบบที่เราเป็น เพียงแต่ว่าเจอแน่นอน เออ เจอแน่นอน อย่าเพิ่งรีบ พยายามที่จะวิ่งเข้าหามันยิ่งไกลออกไป เคยเป็นไหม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 
เคยครับ
จริง อันนี้
แม่นี่เลย
อันนี้บอกอันนี้บอกสอนเลยนะ เพราะว่าลูกชายเพิ่งอายุสิบเก้าเอง จริงๆค่ะ
สิบเก้าปีครับ
เออหัวตาสิบเก้าแต่ว่าถ้าเกิดเจอคนที่ใช่ในอายุสิบเก้าใช่แล้วก็ใช่เลย กว่าจะเจอคนที่ใช่โอ้ยาวนาน
นานเท่าไหร่ครับ
นานมาก
<laughs>
เจอคนที่ใช่แล้วไม่ใช่อะไรนะ กว่าจะจูนกว่าจะปรับมาอยู่ด้วยกันอีกอ่าใช่ อันนี้พูดเรื่องอะไรวะ
รู้เรื่องความรัก
โอเค มิวสิกผู้ชายคนแรกมีใครได้ฟังในทาง YouTube บ้างคะ
โอ้
น้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดนับแต่วันที่จากอ้างทางรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกฝากติดตามหลายๆผลงานเพลงของแอนอรดีด้วยกันแล้ววันนี้เรามีเวลาจำกัดนะเนี่ย
แมนครับ
น้องเวฟนวพลกันอีกสักหน่อยไหมสักสองผล
ขอบคุณกันแล้วกันครับผมเหนื่อยกันหรือยังช้าเหนื่อยหรือยังช้าโอ้สุดยอดอิลีพี่น้องกาฬสินธุ์เอาฮันนี่เอาอย่างเออเอา